สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ APom channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามา บอกว่าอยากให้สอนสมัคร Gmail หน่อย โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ปอมก็จะจัดให้เลยนะครับ วิธีการสมัคร Gmail ง่าย ๆนะครับ ก็หลายคนก็จะเอาไปขอสินเชื่อหรือทำนู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่มี Gmail แล้วก็ไม่รู้จะสมัครยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มทำไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ สามารถทำได้ทั้งในคอมพิวเตอร์และมือถือก็เหมือนกันนะครับ เอามือถือขึ้นมา แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Google นะครับ พอเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Gmail เนาะ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ G M A I L แล้วก็คลิกคำว่า Gmail สมัครนะวันนี้เราจะมาสมัคร Gmail กันแบบง่ายๆ และรวดเร็วนะครับ ก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อว่าเวลาพอมีคลิปใหม่อัปเดต พี่น้องก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็คลิกคำว่าตรงนี้นะเนี่ยสร้างบัญชี Gmail ความช่วยเหลือ Google Support เนี่ย คลิกเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราอ่านก็คือไม่ต้องไปสนใจมันเยอะหรอกก็กดคำว่าสร้างบัญชีไปเลยไอตัวหนังสือสีแดงเนี่ยคือในส่วนตรงเนี้ยปอมมีไว้หลายเมลก็ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะก็เรามาดูกันตรงที่ว่าเพิ่มบัญชีส่วนใครไม่มีก็กดสมัคร Gmail ของปอมเนี่ยมันจะขึ้นว่าเพิ่มบัญชีเนาะเพราะว่าปอมมีเมลค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะของใครที่ไม่ขึ้นคำว่าเพิ่มบัญชีก็กดไปได้เลยคำว่าสมัคร Gmail แล้วตรงนี้ครับมันก็จะกำลังตรวจสอบข้อมูล ตรงนี้เราก็เลือกคำว่าสร้างบัญชีได้เลย มันจะมีให้เราเลือกสองตัวนะครับว่าบัญชีสำหรับตัวเองหรือเพื่อจัดการธุรกิจปอมแนะนำว่าให้ใช้เป็นบัญชีของตัวเองนะครับ เพราะว่าเรามันแบบส่วนบุคคลเนาะไม่ต้องไปใช้แบบในเชิงธุรกิจ เพราะว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยมันจะมีไว้ผูกกับบัตรเครดิต หรือมีอาจจะมีเรื่องการใช้จ่าย ก็มีการเสียเงินเสียทองเนาะก็ตรงนั้นเรายังไม่ต้องไปโฟกัส เราก็กดเลือกสำหรับตัวเองได้เลย ตรงนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ ปอมก็จะเป็นชื่อนามสกุลที่ปอมยกตัวอย่างขึ้นไปนะ ก็ไม่ใช่ชื่อจริง แต่เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครก็สามารถใส่ชื่อจริงได้เลยนะครับ มันจะได้ผูกกับหลาย ๆ อย่างที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา อ่า ปอมก็จะใส่ชื่อสอนสมัครแล้วก็นามสกุล Gmail นะครับ เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กดถัดไปก็เลือกวันเดือนปีเกิด ตรงนี้ที่ปอมทำนี่ปอมสมมุติขึ้นมานะครับ ไม่ใช่วันเกิดของปอมจริง ๆ แต่ถ้าเพื่อนๆทำเนี่ยสามารถใช้เป็นของส่วนตัวได้เลย เดี๋ยวต้องเลือกปีเกิดใหม่ก่อน ปีเกิดนี่เราต้องใส่เป็นของคริสตศักราชนะครับ ถ้าทีนี้ปอมกดไปเป็นพุทธศักราชมันจะใส่ไม่ได้เนาะ ก็กดถัดไปได้เลย ตรงนี้เขาก็จะให้เราเลือกที่อยู่ของ Gmail ว่าเราจะใช้เป็นแบบไหน ก็เราเลือกสร้าง Gmail ของเราเองดีกว่า เราก็พิมพ์ไปได้เลยว่าข้างหลังเนี่ยเราจะเอาเป็นอะไร ลงลงท้ายด้วย at gmail เนี่ย ปอมก็จะ a a a หนึ่งหนึ่งหนึ่ง at gmail แล้วก็กดถัดไป อ่า ตรงนี้มันใช้ไม่ได้ อ๋อ มันมีคนใช้แล้ว เราก็ต้องจะตั้งชื่อให้มัน advanced ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ให้มันแบบคิดว่าไม่ซ้ำกัน อ่า เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี บี โอเค ลองดูซิได้ไหม ก็ยังซ้ำกับคนอื่นอยู่อีกนะ อ่ะ เอาใหม่ไม่เป็นไร อ่ะ ตรงนี้ก็อาจจะยากขึ้นไปหน่อยละ ลองกดดูซิ โอเค มันได้นะครับ และทีเนี้ย พอเราสร้าง ไอ ดี ของ ไอ ดี Gmail เราเสร็จอะ เราก็มาใส่ password Password ก็ส่วนตัวเนาะก็ตั้งให้มันยากๆหน่อยก็ลองตั้งกันดูโอเคผมก็จะตั้งประมาณนี้แล้วกัน A A A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคประมาณนี้อ๋อถ้าใส่ง่ายเกินไปก็ไม่ได้นะครับตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะรัดกุมก็ให้พี่น้องใส่ให้มัน ยากๆหน่อยเนาะ เอาใหม่แล้วกันโอเคของปอมก็จะประมาณนี้อ่ะเรียบร้อยเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์หรืออะไรยังไงตรงนี้ถ้าเราจะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ก็ก็กดโอเคใช่เลยแต่ถ้ายังไม่เพิ่มก็กดข้ามไปก่อนเนาะหลังจากนี้เป็นที่เรียบร้อยตรวจสอบโอเคเนี่ยเขาก็จะโชว์ให้เราดูว่าเนี่ยชื่อ Gmail นามสกุลแล้วก็ รหัส e รหัส Gmail ของเราเนี่ยภาษาอังกฤษที่เราตั้งไว้เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเราก็กดถัดไปโอเคตรงนี้เขาก็เป็นให้อ่านรายละเอียดแล้วฉันก็ต้องยอมรับรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับก็หลังจากโหลดเสร็จก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับเราก็สามารถล็อกอินเข้า Gmail นี้ไปใช้งานได้เลยก็เป็นอันว่าจบนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้และถ้าหากว่าใครมีปัญหาหรือติดปัญหาตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ปัญหาที่อยากรู้หรือถ้าปอมจะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ทักเข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเข้าไปกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปอมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ